เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะและเพื่อเป็นการค้นหาความจริงว่าคำเตือนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกถือเป็นการแทรกแซงการเลือกตั้งของกองทัพหรือว่าเป็นการทำหน้าที่เพื่อออกมาปกป้องชาติบ้านเมืองและสถาบันพระมหากษัตริย์ จะมีความจำเป็นค่ะที่เราจะได้ร่วมกันพิสูจน์จากประจักษ์พยานหลักฐานเหล่านี้ค่ะ
ภายใต้เงาของข้อกล่าวหาเรื่องล้มเจ้าเรื่องผังล้มเจ้าเรื่องที่ นะ อันนี้อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่โยงคนเสื้อแดงเข้ากับพรรคเพื่อไทยเข้ากับคุณทักษิณเข้ากับคุณชวลิตนะฮะเข้ากับใครต่อใครเนี่ยนะครับนั่นก็ ผังอันนี้จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีคนเสื้อแดงของเราเนี่ยมาตลอดเวลาหนึ่งปีหนึ่งปีเต็มๆนะครับดังนั้นนี่ผมจะยืนยันพวกเราไม่ได้ยืนยันด้วยตัวผมเองนะครับยืนยันจากยืนยันจากคุณสรรเสริญแก้วนะครับว่า ทั้งหมดเหลวไหลอย่างที่สุดนะครับ เป็นเรื่องเหลวไหลเป็นเรื่องที่ไม่มีหลักฐานยืนอยู่บนความเชื่อโดยส่วนตัวของคุณสรรเสริญและพรรคพวกเองนะครับ
แดงมา อะไรประมาณนี้
เดี๋ยวหนูจะขอถามคำถามที่หนูถามไปนิดนึงอะค่ะ พอดีช่างภาพมาไม่ทัน
หนูมาจากไหนเนี่ย
ทีนิว
โอ๊ยทีนิวอย่าคุยเลย
หนูเคยขอเบอร์ <laughs> นิดนึงนิดนึงถามอะไรคุณสัตว
ทีนิวทีนิวอย่าคุยเลยทีนิวคุณด่าอาจารย์ซะยับเยินเลยคือไม่ได้เกลียดเป็นส่วนตัวนะ
ค่ะ
แต่บอกได้เลยว่าการทำเช่นนี้บาปนะ
ค่ะ
คือคือการใส่ร้ายป้ายสีเช่นว่าเป็นคนล้มเจ้าหรืออะไรก็ตามนะ คือพูดคือ ถ้าว่าคนมีหลักฐานเนี่ยโอเคแต่ถ้าไม่มีหลักฐานการทำแบบนี้บาปแล้วไม่ใช่บาปกับบุคคลนะเป็นบาปกับประเทศด้วยไปบอกทีนิวด้วย แล้วไม่ต้องสัมภาษณ์หรอก
การยืนยันของแกนนำฝั่งคนเสื้อแดงครั้งแล้วครั้งเล่านะคะว่าขบวนการล้มเจ้าในหมู่คนเสื้อแดงนั้นไม่มีอยู่จริงดูจะขัดกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันค่ะ เนื่องจากการตรวจสอบของสำนักข่าวทีนิวส์ตลอดช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่กลุ่มคนเสื้อแดงเคลื่อนไหวได้ปรากฏการมีอยู่จริงของขบวนการล้มเจ้าที่เข้ามาอิงแอบซ่องสุมอุดมการณ์อย่างเป็นขั้นเป็นตอน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายใจขึ้นเวทีคนเสื้อแดงท้องสนามหลวงตามคำเชื้อเชิญของนายจักรภพ โดยสวมเสื้อรณรงค์ให้มีการยกเลิกกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พร้อมกับขึ้นปราศัยช่วงสั้นๆตอนหนึ่งว่า คนเสื้อแดงเป็นอนาคตของขบวนการประชาชนในประเทศไทย หลังจากนั้นนายใจก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากคนเสื้อแดงและได้ขึ้นเวทีอีกหลายครั้ง โดยมีภาพความสนิทสนมชิดเชื้อกับนายจักรภพเป็นเครื่องยืนยัน นอกจากนี้ยังปรากฏการเคลื่อนไหวของขบวนการล้มเจ้าสูตรอื่นๆแบบลับๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ สื่อโฆษณาหนังสือ คู่มือการต่อสู้เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ที่บิดเบือนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะครับรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้า ยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับครับไม่ไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะ ได้ครับ
โดยมีกระบวนการเคลื่อนไหวที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ไม่ผิดกฎหมายเคลื่อนไหวอยู่บนดินควบคู่กันไป ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะถกเถียงหาข้อสรุปที่จะนำไปสู่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง
ของสถาบันกษัตริย์อย่างที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องยังไงในความเห็นผมเนี่ยนะฮะแล้วก็เสนอให้แก้เสนอให้ปรับปรุงนี่พูดอย่างไม่ใช่อย่างโจ๊กเลยนะฮะอย่างหลายคนเลยนะอย่างข้อเสนอแปดข้อของผมนี่ที่เห็นเนี่ย หลายคนพูดจริงๆแล้วแล้วในแง่หนึ่งเขาเห็น เขาบอกเนี่ยจริงๆถ้าทำตามที่ผมว่านะสถาบันกษัตริย์นี่จะมั่นคงมาก อันนี้ซึ่งอันนี้จริงนะถ้าผมไม่ วันนั้นผมยังโจ๊กเล่นๆว่าไอ้การที่ผม อย่างเนี้ยอย่างเร็วๆที่ผมเขียนข้อเขียนเกี่ยวกับเกี่ยวกับฝ่ายหญิงเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะครับผมยังนึกอยู่เล่นๆว่าเออในอนาคตเนี่ยเผลอๆอาจจะต้องพวกรอยัลลิสต์ที่ต้องมาขอบคุณผมนะอะไรเงี้ยทำให้ เปิดเปิดหน้าใหม่ของการอภิปรายในประเด็นเรื่องสิ่งที่เจ้าฟ้าที่คนระดับราชวงศ์เนี่ยเมื่อพูดอะไรออกมาแล้วได้มีคนไม่เห็นด้วยก็มาพูดแลกเปลี่ยนด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
แดงสยามได้ประกาศชัดเจน ว่าเรา เดินแนวทางปฏิวัติ ไม่ใช่แนวทางปฏิรูป แต่การปฏิวัตินั้นเป็นการปฏิวัติเปลี่ยนผ่านอย่างสันติ ไม่ใช่การปฏิวัติโค่นล้มด้วยความรุนแรง ทำไมเราถึงกำหนดว่าต้องเดินแนวทางปฏิวัติ เพราะวันนี้สังคมไทย ทุกฝ่ายพูดกันว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครพูดว่าสังคมไทยต้องรักษาไว้ให้คงเดิมนะไม่มี รัฐบาลเองชนชั้นต่างๆกลุ่มต่างๆก็บอกต้องเปลี่ยนแปลง เมื่อเปลี่ยนแปลงความหมายของความเปลี่ยนแปลงก็คือปฏิวัตินะไม่ใช่ปฏิรูป ปฏิรูปก็คือปฏิสังขรณ์รักษาไว้คงเดิม ดังนั้นการใช้แนวทางในการเปลี่ยนแปลงจึงต้องเป็นแนวทางปฏิวัติไม่ใช่แนวทางปฏิรูป
ขณะที่พันตำรวจโททักษิณซึ่งยอมรับว่ามีความเคลื่อนไหวดังกล่าวอยู่จริงแต่กลับไม่จัดการ
นี่คนที่เป็นเสื้อแดงทั้งหลาย ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากเขาเสียเสียความสุขที่เขาเคยได้รับไป ส่วนที่สองก็คือว่าเขาเห็นใจผมที่ถูกรังแก ส่วนที่สามก็คือว่าผู้ที่เกลียดความยุติธรรม ส่วนที่สี่ก็คือว่าอยากเห็นประชาธิปไตยจริงๆสักทีหนึ่ง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นส่วนผสมของเสื้อแดงนั่นไหนไม่ได้มีส่วนเสื้อแดงมีถ้าจะมีก็น้อยมากแทบจะหาไม่ได้ก็แล้วกันว่า คิดจะล้มล้างสถาบัน ไม่จงรักภักดีไม่มีหรอกครับมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้ รับรองเลยฮะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าสถาบันเป็นอุปสรรคแต่ทุกคนมองว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือว่าคนชอบอ้างสถาบันต่างหาก
และยังแสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมชิดเชื้อกับนายจักรภพเพ็ญแข ดังภาพหลักฐานวิดีโอลิงก์มาที่งานเลี้ยงปีใหม่ของพรรคเพื่อไทยแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกค่ะว่า ห้า ปีที่ผ่านมาขบวนการล้มเจ้าจะเติบโตขึ้น ทั้งในแง่ปริมาณและอุดมการณ์ที่สามารถเจียระไนความคิดของมวลชนและแกนนำให้เป็นแบบนี้
ในวันนี้ อาจจะกล่าวเรื่องเศร้านิดหน่อย คนที่เราเคยรักเคารพ ทำไมต้อง กัมมุนาปทติโลโก และเราก็ได้รัฐบาลที่จัดตั้งในค่ายทหารนะ พลเอกพลโทหลายคน ไปบีบบังคับให้สส กลับขั้ว โดยข่มขู่ครับแอบอ้าง ข่มขู่ว่าคุณรู้หรือไม่ว่าคุณสู้อยู่กับใคร พี่น้องแสดงตอบได้ทันทีกูรู้สิว่ากูสู้อยู่กับใคร
เราเกิด บนผืนแผ่นดิน เราโต บนผืนแผ่นดิน เราก้าวเดิน บนผืนแผ่นดิน เมื่อเรายืนอยู่บนดิน เราจึงห่างไกลเหลือเกินกับท้องฟ้าพี่น้องครับ เมื่อเรายืนอยู่บนดิน ต้องแหงนคอตั้งบ่าแล้วเราก็รู้ว่าฟ้าอยู่ไกล
แม้กระทั่งนายจตุพรพรหมพันธ์ที่เน้นย้ำมาอย่างต่อเนื่องว่าจะไม่ก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปจนถูกดำเนินคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
เราสองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความเดือดร้อน วันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายสุเทพ นายอภิสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์จะพูด ว่าคนเสื้อแดง ล้มสถาบัน คนที่ล้มสถาบันตัวจริงคือคนเอาทหารรักษาพระองค์เอาทหารเสือราชินีมายิงหัวประชาชน
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ล้วนเป็นข้อเท็จจริงที่ค่อยๆเกิดขึ้นมาในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ จนกระทั่งสถานการณ์ของประเทศกำลังจะดำเนินไปสู่การชี้เป็นชี้ตายอีกครั้ง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะที่บุคคลในระดับผู้บัญชาการกองทัพจะฝากไปถึงคนไทยให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีสติมีเหตุผล อนาคตของประเทศชาติฝากไว้กับคุณผู้ชมแล้วค่ะ หมดเวลาของเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกสำหรับวันนี้แล้วนะคะกลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่ทาง tnewstv วันนี้ดิฉันชัชดาพรศรีอุดรและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก